สวัสดีครับวันนี้เรา มาดู
รีวิวสบู่โบราณครับผม
สบู่โบราณกันนะครับ กับลูกกระพวนครับ ที่คนสมัยโบราณเขาชอบใช้เป็นของเสียงของประเชชีวนะ
ใช่แล้ว
นี่นะครับ อันนี้คือสบู่ถูตัวสมัยก่อนนะครับ
วางวางวางแบมือ
ฮะ
แบใส่มือ
นี่ <coughs> อันนี้คือลูกกระพวนครับ
เห็นหน้าพร้อมที่ละ
นี่ครับ
โชว์โชว์โชว์กล้องนะ
เนี่ยสบู่โบราณนะครับ ไม่ใช่เม็ดมะม่วงเน่านี่ครับสบู่โบราณ
มากแต่เข้าไปเสื้ออีกหนาวมากมันอมยิ้มพอด
เข้ามีที่วัน
เย้ สบู่โบราณนะครับ
ใช่แล้ว สาวรักสาวหลง
นี่ครับเอาไปขัดขี้ใคร ใครสนใจสั่งซื้อได้นะครับ มีตะกร้าให้กดอยู่ใต้
นี่อยู่อันเดียวแล้วสองอันว่าอยู่
อันเดียวสองอันวะมีตะกร้าให้กดนะครับ กดได้เลยขัดขี้ใครออกดีครับเนี่ย
มากถ่ายดี เพื่อมีคนเล่นอยู่。